สวัสดีค่ะอยู่กับช่องไหมทองเล่นการ์ด EP 1นะคะ นี่คือการ์ดที่จะแจกนะคะ ให้หนูจะแจกท่านผู้ชมนะคะ สำหรับผู้ชายและผู้หญิงเลยนะคะ ได้การ์ดอะไรเม้นบอกเลยนะคะ แพ็คหนึ่งนะคะการ์ดของลูกค้านะคะแพ็ค2นะคะ การ์ดของพี่นะคะ แพ็ค2นะคะการ์ดของเจ้าของนะคะแพ็ค1การ์ดของคุณ แพ็ค2การ์ดของเจ้าของนะคะ ได้ทีละ1อันนะคะ ไม่ได้แจกจริงนะแจกเล่นๆนะคะ ส่งถึงบ้านเลยไหม ส่งถึงบ้านเลยป่ะ ค่ะ เมื่อกี้มีไงไม่ส่งบ้านให้ใครนะส่งบ้านน้อง ส่งเลยน้องส่งให้ลูกค้าน้องตัว ไม่ได้ส่งให้คุณหรอก มาดูการ์ดของเจ้าของกันนะคะ ก่อน ของเจ้าของนะคะอันนี้ไม่ได้ขายนะคะบางอันก็ขายบางอันก็ไม่ได้ขายนะคะ แต่ได้ปะล่ะเม้นมาเลยเม้นมาเม้นมา I love you I love you เม้นมาเลยนะคะเม้นมาเลยอันนี้การ์ดห้องนะไม่ใช่การ์ดนะอันนี้การ์ดแจกสติกเกอร์นะคะ มีการ์ดห้องนะการ์ดแจกสติกเกอร์นะคะการ์ดห้องนะคะ ของเจ้าของนะคะ ใครอยากได้นะคะก็เม้นมาเลยนะใต้ลิงก์ใต้ลิงก์นะคะใต้ลิงก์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 เลย นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ถ้าอยากให้ทาง EP 2นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ค่ะว่าแท็ก2แท็ก2 EP 2 EP 2 2นะคะ